วันนี้นะครับผมมีรถโฉมปัจจุบันนะ7ที่นั่งนะฮะและตัวไมล์ใช้มาเพียงแค่ 30,000 กิโลเมตรและปีรถปี 2020 ครับ สำหรับ Pajero นะโฉมปัจจุบันผมมองว่ามันดูแข็งแรงดีนะด้านหน้าเนี่ยมันดูแบบเหมาะกับคุณผู้ชายเนี่ยถ้าเอาไปใช้เนี่ยโดนใจแน่นอน ตัวนี้นะคือ Pajero 2.4 ตัว GT นั่นเองนะฮะสีดำเดิมๆจากโรงงานมือแรกออกห้าง และที่สำคัญนะฮะเรามีการตรวจสอบเป็นอย่างดีก่อนจะเอามาขายให้กับลูกค้าได้ดูแน่นอน คันนี้นะรถปี 2020 นะถือว่ายังใหม่อยู่นะฮะจัดว่าอยู่ในโหมด 3 ปีนะฮะและคันนี้นะใช้ไมล์มาเพียงแค่ 30,000 กิโลเมตรนะฮะหารเฉลี่ยต่อปีเนี่ยจะอยู่ปีละ 10,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับถือว่าไม่เยอะเลยนะออปชั่นทุกอย่างดูน่าสนใจตัวรถดูดีมีสภาพดีแน่นอนนะฮะกับราคาตอนนี้นะผมขอขาย 998,000 บาทเท่านั้นนะถ้าใครสนใจทักเข้ามาที่เพจของเราละกันนะครับ Facebook KB Auto ขายรถยนต์มือ2คันรถคุณภาพนั่นเองครับแพลตฟอร์มเราจะมี Facebook YouTube Line แอดนะเดี๋ยวขึ้น QR Code มาให้ตรงนี้แล้วกันนะครับแล้ววันนี้เดี๋ยวเราไปดูรถ SUV กันดีกว่าว่าสภาพตัวรถที่ใช้มาเพียงแค่ 30,000 กิโลเมตรดีไหม มาฮะเดี๋ยวเรามาดูสภาพรีวิวของเจ้าตัว Pajero ปี 2020 นะครับว่ามีตรงไหนดีไม่ดีตรงไหนกันบ้างครับไฟก่อนเลยนะไฟสะอาดนะสีขาวหลอดโปรเจคเตอร์ LED โหเหมือนจะสะท้อนแสงด้วยนะฮะด้านล่างนะไฟตัดหมอกนะครับใหญ่ๆเลยนะฮะแล้วก็โครเมียมนะฮะเหมือนจะมีจุดนี้เนี่ยนิดนึงเนี่ย โอ้เดี๋ยวผมยืนบังให้นี่มันจะเป็นจุดนี้นะฮะกระจังหน้านะมีโลโก้ Mitsubishi นะฮะแล้วก็ตัวด้านหน้าเนี่ยสีออกดำใช่ไหมแต่ว่าเนี่ย มันจะมีคราบโดนแดดกัดเล็กน้อยเท่านั้นนะฮะแล้วก็โครเมียมนะฮะแนวนอนนะฮะเดิมๆจากโรงงานรอยอะไรก็ ให้ดูแล้วกันเนี่ย เดิมๆเนาะมันอาจจะมีสะเก็ดเม็ดหินเล็กน้อยนะฮะ อาจจะไม่ได้เนียนมากเหมือนรถสภาพมือหนึ่งนะฮะไฟด้านขวานะฮะสวยงามหลอดโปรเจคเตอร์ LED นะฮะแล้วก็ตัวด้านล่างไฟตัดหมอกแบบใหญ่ๆพร้อมไฟเลี้ยวด้วยโอ้โหซอกแล้วกันนะฮะคำว่าซอกเนี่ยมีแบบขาวๆเห็นไหม นิดนึงนะฮะล้อแม็กด้านหน้าด้านขวานะครับสีโครเมียมตัดสลับสีดำเดิมๆจากโรงงานเลยนะมีโลโก้ Mitsubishi นะฮะ ดอกยางนะฮะไม่น่าเชื่ออันนี้ R18 ปี 2019 นะฮะ Bridgestone เลยดูแบบแข็งแรงทนทานแน่นอน แล้วตัวกระจกนะฮะข้างบนเป็นโครเมียมนะฮะแล้วถือว่าใสดีไม่มีรอยสะเก็ดเม็ดหินไฟเลี้ยว clean ไม่มีรอยร้าวด้านล่างพลาสติกสีดำพร้อมกล้อง360องศาครับผมมือจับนะฮะเป็นโครเมียมและมีปุ่มกด keyless เข้าไปได้นะฮะตัวนี่เลยปาเจโร่สีแดงนะฮะอันนี้ก็เป็นตัวฟิล์มกันรอยนะฮะถือว่าโอเคเลยนะครับลานบันไดนะฮะสีโครเมียมนะฮะตัดสลับสีดำแต่ว่ามีความการใช้งานมาบ้างนะฮะล้อแม็กด้านขวาด้านหลังครับมาดูใกล้ๆแล้วกันนะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะฮะมี ตรงไหนไหมนะฮะที่แบบเบียดฟุตบาทมาหรือเปล่าดอกยางนะฮะลึกๆเลยนะฮะดูดิโอ้ให้ดูแบบไกลมากนะฮะ ไม่รู้จะไกลไปไหนนะครับกรอบไฟด้านหลังนะของตัวปาเจโร่ยัง เดิมๆคือแบบไม่ได้ใส่กรอบครอบมาก็สวยเป็นเอกลักษณ์ไปอีกแบบนะครับ Parking Sensor ของคันนี้นะปาเจโร่มี 4 จุดเลยนะฮะแล้วก็ตัวด้านล่างเนี่ยสีออกเทาๆนะฮะพื้นที่ด้านหลังครับนี่เลย เบาะ พรมสีน้ำตาลนะฮะเจ้าของเก่าแต่งมาตัวปาเจโร่จะเป็นแบบนี้นะฮะ แล้วเดี๋ยวดูถ้าเราแบบไม่ได้นั่งด้านหลังเราดึงปล่อย ดึงปล่อย นี่ถ้าดึงแล้วปล่อยนี่แบบนี้เลยนะฮะไฟด้านซ้ายนะฮะสวยงามนะฮะไม่มีรอยขีดข่วนรอยอะไรเท่าไหร่นะฮะดอกยางก็ยังลึกอยู่นะครับถ้ามองปีมันก็ยังแบบไม่ได้ดูปีใหม่มากแต่คือดอกยางผมว่าลึกนะแล้วก็ตัวกระจกนะฮะก็โครเมียมนะฮะด้านล่างเนี่ยโอ้โหให้ดูใกล้ๆเลยนะครับว่า มีคราบการโดนแดดกัดบ้างเนี่ยดูดิตัวพลาสติกกรอบมีสีบ้างอย่างนี้ฮะแต่ว่ากล้อง360องศาใช้งานได้ปกตินะครับแล้วแม็กด้านหน้านะครับนี่เลยนะฮะเรามาดูกันว่า รอดไหม รอดไหมฮะทุกคนรอดไหมผมว่ารอดนะดอกยางล้อแม็กด้านหน้า ดอกยางล้อด้านหน้านะฮะ ปาเจโร่นะฮะรอบคันนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะฮะเพราะคันนี้ขายไมล์นะไมล์น้อยจริงๆ 30,000 กิโลเมตรเอง อ่ะด้านในนะฮะกลิ่น ใหม่นะฮะตัวรถนะใช้ไมล์มาเพียงแค่ 34,815 กิโลเมตรเดี๋ยวเราสตาร์ทรถกันครับ พวงมาลัยนะฮะดูสภาพพวงมาลัยก่อนถือว่าผ่านการใช้งานเล็กน้อยแต่ใช้งานได้ดีนะฮะก็ cruise control นะฮะโอเคนะตรงโครเมียมตรงอะไรดูดีหมดด้านหลังมี paddle shift ตัวจอไมล์ปกตินะสไตล์ปาเจโร่นะครับแล้วก็ไมล์ 34,000 กิโลเมตรตัวจอนะฮะเรา touch screen ได้นะครับตัวแอร์แยกปรับซ้ายขวาได้ซึ่งเลขของตัวอุณหภูมิเนี่ยสีส้มเหมือนกันนะฮะ ตัว USB นะครับด้านหน้าเนี่ยจะมี2รูมี HDMI 1รูนะฮะแล้วก็สำหรับสายสูบ1ชิ้นนั่นเองนะครับเก็บน้ำได้2แก้วนะฮะแล้วก็เบรกมือไฟฟ้าอยู่ตรงนี้นะฮะตรงกลางก็จะเก็บของได้อีกนั่นเองนะครับตัวเบาะนะฮะฝั่งคนขับเนี่ยจะเป็นไฟฟ้านะครับสบายเลย ฝั่งผู้โดยสารเนี่ยจะเป็นแมนนวลซึ่งตัวเบาะเนี่ยสีออกดำแต่ว่าดูหนานะฮะแล้วก็ รถเข้าสู่ปีที่3เนี่ยรอยเหี่ยวก็ถือว่า น้อย ถือว่าน้อยเลย เนี่ยดูจากสภาพแล้วเนี่ย คือต้องใช้คำว่าเบาะมันยังไม่ยับ ถือว่าดีแล้วก็เจ้าของเก่ามีแบบพรม 3D แบบสีน้ำตาลใส่มาให้ด้วยนั่นเองในส่วนของด้านหลังนะฮะแอร์ก็ปรับได้นะครับแล้วก็ตรงด้านตรงกลางเนี่ยจะมีตัวปลั๊กให้เสียบแล้วก็ USB อีก2รูเท่ากับว่าคันนี้4รูสบายๆแต่ตัวเบาะเนี่ยเท่าที่ผมดูจากตาเปล่าเลยผมรู้สึกว่าเบาะใหม่มาก คือสภาพรถเนี่ยถ้าเราดูด้านในเนี่ยเราก็จะดู ตัวเบาะดูความยับดูความเก่าของมันแต่คือผมดูแล้วเนี่ยตัวเบาะถือว่าผ่านเลยแล้วก็คันนี้เนี่ยมันขายไมล์จริงๆเพราะว่าไมล์น้อย 30,000 กิโลเมตรมันก็ต้องราคาขึ้นมาสูงนิดนึงก็สำหรับใครที่กำลังหารถ SUV 7 ที่นั่งนะฮะ Pajero คันนี้ไว้ใจได้แน่นอนตัวออปชั่นทุกอย่างดูดีหมดเลยนะฮะและราคาตอนนี้เหลือเพียงแค่ 998,000 บาทเท่านั้นนะครับถ้าเทียบกับราคาป้ายแดงนะครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com